สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งสำคัญที่จะเข้ามาพลิกชีวิตของคุณ ซึ่งจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกนะคะ เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นคำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย สิ่งไหนดีก็รับไว้เพื่อเป็นพลังบวก จะได้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป หรือถ้าอะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไปไม่ต้องเก็บไปคิดมาก แต่ถ้าเป็นคำเตือนจากไพ่ก็ขอให้ระมัดระวังตัวไว้บ้างนะ ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลง เรื่องอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ Seven of Wands เจ็ดเหรียญนะคะ Page of Wands Queen of Swords Judgment นะคะ Empress อ่าสองไม้เท้า Death Six of Water อ่าหกถ้วยนะคะ แล้วก็ห้าดาบ เป็นราศีนะที่ช่วงนี้ดูจะมีไฟมีพลัง มีความกระตือรือร้นนะคะในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้นนะมีแรงฮึดสู้ในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีมากๆนะคะ มันถึงเวลาแล้วนะที่คุณต้องอต่อสู้ฝ่าฟันนะหรือต้องกล้าที่จะเผชิญกับสิ่งที่มันท้าทายนะกล้าเผชิญกับปัญหาที่มันอาจจะคาราคาซังมานานแล้ว ถึงคราวที่คุณต้องจัดการนะปัญหานั้นให้มันสิ้นซากนะคะนะเชื่อเลยว่าคุณจะสามารถเคลียร์ปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีนะปัญหามันก็จะคลี่คลายในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะอย่าหนีปัญหานะอย่าไปกลัวบางทีมันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดเอาไว้ก็ได้นะคะขอให้คุณกล้าที่จะเผชิญหน้ากับมันนะคะแล้วก็จัดการมันให้สิ้นซากนะก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดีขึ้นได้การที่คุณกล้าที่จะเผชิญนะกับอุปสรรคปัญหาในครั้งนี้นะคะมันเหมือนจะเป็น สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ดีขึ้นก็ได้นะดังนั้นก็ขอให้มีความกล้าหาญมีความหนักแน่นแล้วก็มีความกล้าตัดสินใจที่จะลงมือทำนะความสำเร็จที่คุณจะได้รับมันมาจากการลงมือทำนะคะจะได้อะไรมาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะอยากได้อะไรก็ต้องลงมือทำนะคะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้อง พึ่งพานะตัวเองค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ พึ่งพาคนอื่นช่วงนี้อาจจะพึ่งพายากแต่ถ้าเรา อะไรที่มันสามารถทำได้ด้วยตัวเองมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆอย่างน้อยเราก็จะได้เรียนรู้นะคะหรือได้พัฒนานะความสามารถของเราให้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นช่วงที่คุณจะได้บุกเบิกทำอะไรใหม่ๆหรือมีสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตก็ได้ก็ขอให้คุณตอบรับโอกาสดีๆนั้นไว้นะคะซึ่งโอกาสนั้นนะมันอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆนะคะก็อย่าดูถูกเพราะอาจจะนำพาเราไปสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่นะในอนาคตก็ได้นะคะนะขอให้ เริ่มต้นนะจากสิ่งเล็กๆไปก่อนมันก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมนะคะหรือบางท่านอาจจะกำลังเริ่มต้นทำงานที่ใหม่ก็ได้นะทำงานที่ใหม่ทำอาชีพใหม่หรือทำในสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยนะคะเป็นสิ่งที่ยากขึ้นมันอาจจะยากหน่อยนะในช่วงแรกๆเพราะเราต้องปรับตัวนะต้องเรียนรู้อะไรใหม่หมดเลยแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะมันจะค่อยๆอยู่ตัวและจะทำให้คุณ ได้พัฒนาก้าวหน้าคุณจะไปได้ดีนะในอาชีพนั้นใน งานนั้นนะได้เป็นอย่างดีมากๆแล้วก็เป็นงานที่จะทำให้คุณก้าวหน้าเติบโตนะมีความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ดีมากๆนะคะนะใครที่เป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายก็จะมีลูกน้องที่ดีนะลูกน้องขยันไว้ใจได้นะคะสามารถที่จะทำงานให้คุณ สำเร็จได้เป็นอย่างดีนะแต่การที่จะบริหารคนปกครองคนก็อาจจะต้องใช้ความเด็ดขาดบ้างนะหรือความ เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะหรือเราต้องลงไปทำนะคะนะทำให้ลูกน้องเห็นนะก็จะทำให้เหมือนได้ใจลูกน้องนะลูกน้องก็จะพร้อมที่จะทำตามคำสั่งของเราได้ดีมากๆนะคะเป็นช่วงที่คุณจะทำเงินนะหาเงินได้มากขึ้นก็ส่วนมากก็มาจากความขยันความเพียรพยายามของคุณนั่นเองนะคะรายได้ที่มันเพิ่มขึ้นน่ะมันก็มาจากน้ำพักน้ำแรงจากการที่คุณทำอะไรใหม่ๆนั่นแหละนะบางคนอาจจะทำหลายอาชีพไม่ได้มีอาชีพเดียวนะคะสมัยนี้นี่อาชีพเดียวนี่ไม่น่าจะรอดแล้วนะเพราะว่าด้วยเศรษฐกิจสมัยนี้นะต้องทำหลากหลายอย่างมันก็จะนำมาซึ่งเงินทองที่มากมายก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะ สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ในช่วงระยะเวลานี้แต่ก็วางแผนการเงินให้ดีด้วยนะคะเพราะมันอาจจะมีเผลอนะใช้จ่ายเงินเกินตัวไปบ้างหรือการจะลงทุนอะไรก็ตามนะคะที่มันใช้ เงินลงทุนสูงต้องวางแผนให้ดีคิดให้รอบคอบนะคะเพราะว่าเพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นอยากจะให้ทำในสิ่งที่เรามีความรู้เรามีทักษะหรืออย่างน้อยๆก็เป็นสิ่งที่เราชอบบ้างนะอย่าไปลงทุนในสิ่งที่เราไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์หรือทำตามคำชักชวนของคนอื่นนะอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะนะอย่าหลงเชื่อใครง่ายๆคือได้ข้อมูลอะไรมาเราก็ลองไปศึกษาดูซิมันจริงไหมที่เขาพูดมันอ่ามันจริงอย่างที่เขา โฆษณาไว้หรือเปล่านะเราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะหลงเชื่อนะก่อนที่จะทำอะไรลงไปนะคะก็ขอให้ระมัดระวังด้วยเป็นราศีที่จะได้รับข่าวดีนะที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะหากคุณกำลังรอคอยข่าวดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานการทำธุรกิจนะหวังงานอะไรไว้ก็จะได้นะหรือรอคอยเรื่องของการเงินก็ได้นะหวังเงินอะไรไว้มีโอกาสที่จะได้รับนะคะอะไรที่เป็นของเรานะก็จะได้สิ่งนั้นมาหวังสิ่งใดไว้นะมีโอกาสที่จะสมความปรารถนานะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราด้วยนะถ้าเรามีความขยันมีความเพียรพยายามคุณก็จะได้รับผลตอบแทนนะอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะเป็นราศีนะที่จะได้รับความเมตตาเอ็นดูหรือเรา รู้สึกว่าคนรอบตัวใจดีกับเราเมตตากับเราช่วยเหลือเราดีนะใครที่ทำดีกับเราก็ขอให้เก็บรักษาคนเหล่านั้นเอาไว้นะคะหรือถ้าใครทำไม่ดีกับเราเราไม่ต้องไปตอบโต้ไม่ต้องไปสาปแช่งเขานะการปล่อยวางหรือการอโหสิกรรมให้กันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีกว่านะคะถ้าเราไปตอบโต้ก็ยิ่งก็ยิ่งเหมือนไปเข้าทางนะสู้อยู่นิ่งๆเฉยๆนะใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นกฎแห่งกรรมย่อมยุติธรรมเสมอนะคะเราก็ทำสิ่งที่ถูกที่ควรจะดีกว่าเป็นราศีที่จะ มีการพัฒนาเติบโตในทิศทางที่ดีมากๆโดยเฉพาะเรื่องของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะบางท่านนะเรียนจบแล้วก็อาจจะอยากจะหาความรู้อะไรใหม่ๆมาเพิ่มเติมเพื่อไปต่อยอดในเรื่องของการทำงานหรือเรื่องของการทำธุรกิจการที่คุณไปหาความรู้อะไรใหม่ๆใส่ตัวเองมันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณก็ได้นะคะสิ่งที่คุณเรียนรู้ใหม่นั่นแหละที่มันจะสามารถพลิกชีวิตของคุณให้ดีขึ้นได้นะอย่าคิดว่ามันยากหรือคุณอาจจะมีความคิดแง่ลบในสิ่งนั้นอลองลงมือทำดูก่อนนะลองศึกษาหาข้อมูลดูคุณอาจจะไปได้ดีกับสิ่งนั้นก็ได้นะคะอย่าด้อยค่ากับสิ่งที่เราทำหรือใครที่อาจจะมีคนพูดดูถูกดูแคลนเราคือเราไม่ต้องสนใจนะคะอย่าเอาคำพูดคนอื่นมา ขวางกั้นนะความสำเร็จมาขวางกั้นความฝันของเราเรามีเป้าหมายอะไรก็ขอให้นะมีความจริงจังมุ่งมั่นตั้งใจเชื่อเลยว่าคุณก็จะสามารถก้าวไปสู่ เส้นทางชีวิตที่สวยงามอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะเป็นราศีที่จะได้จบจากสิ่งที่มันไม่ดีนะสิ่งเลวร้ายต่างๆมันกำลังจะจบสิ้นแล้วนะคะปัญหาที่มันคาราคาซังนะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไม่จบไม่สิ้นสักทีมันถึงคราวแล้วนะที่จะจบนะคะนะปัญหามันอยู่กับเราไม่นานหรอกพอถึงเวลามันก็จะไปเองนะแม้บางปัญหาเราอาจจะต้องใช้ความอดทนแต่เมื่อถึงเวลาที่ที่มันเหมาะสมมันก็จะจบสิ้นไปเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะนะเราก็ต้องบางทีปัญหาที่เกิดขึ้นอ่ะ ถ้ามันแก้ไขไม่ได้อาจจะด้วยมี บางอย่างที่เราไม่สามารถควบคุมได้ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปเราก็ต้องปรับตัวนะคะเพื่ออยู่กับสิ่งนั้นให้ได้นะคะเรียนรู้กับมันมันก็จะทำให้เรามีความสุขแล้วก็ไม่เครียดนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะมีโอกาสที่จะได้เจอเพื่อนเก่าหรือคนที่เราเคยรู้จักในอดีตนะคะนะมีโอกาสที่จะได้มาเจอกันมีอาอาจจะได้มาทำสิ่งดีๆร่วมกันนะมาทำงานมาทำธุรกิจหรืออาจจะเป็นมารักกันก็ได้นะคะอาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนนะที่ตอนนั้นอาจจะเด็กด้วยกันทั้งคู่นะยังไม่ได้รู้สึกอะไรกันแต่พอโตขึ้นนะมีความเป็นผู้ใหญ่การได้กลับมาเจอกันในครั้งนี้มันอาจจะเป็นความรู้สึกดีๆให้กันก็ได้นะคะนะมีเกณฑ์ที่จะเหมือนเป็นความรู้สึกเก่าๆที่มันจะหวนกลับมาอีกครั้งหรืออาจจะเป็นความรักครั้งเก่าก็ได้นะมีโอกาสที่จะรักเก่ารีเทิร์นนะคะหรือถ้าเป็นคู่รักที่มีปัญหากันก่อนหน้านี้ก็ถึงเวลาที่คุณสองคนจะได้มาเคลียร์ใจกันได้มาปรับความเข้าใจกันได้นับจากนี้นะก็ขอให้ ถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันให้มากๆนะตัวคุณก็รู้แล้วว่ามันมีปัญหาอะไรที่อ่ามันมันสร้างประเด็นให้ทะเลาะกันก็พยายามอย่าทำสิ่งนั้นอีกนะคะนะก็ช่วยกัน นำพาความรักนะให้สามารถไปต่อกันได้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะการใช้คำพูดต่อกันด้วยนะคะถ้าสามารถจัดการสิ่งนี้ได้นะมันก็จะทำให้คุณสองคนนะรักกันยาวนานต่อไปมากๆเลยทีเดียวนะคะอ่าแล้วก็ช่วงนี้นะชาวราศีตุลจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ระมัดระวังตัวด้วยนะคะถ้าไปในที่ที่คนเยอะๆนะบางทีอาจจะอ่าเหมือนกับว่ามันมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นแต่เราก็ไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรเขาหรอกแต่เราอาจจะไปอยู่ณตรงนั้นแล้วอาจจะเจอลูกหลงอะไรอย่างนี้ต้องระมัดระวังตัวด้วยทางที่ดีนะคะที่ที่คนเยอะๆก็หลีกเลี่ยงนะดีกว่าอ่าหรือเวลาที่ออกไปข้างนอกเนี่ยอย่าพกของมีค่าออกไปนะก็เพราะว่าเราอาจจะไปเผลอนะหลงลืมหรืออาจจะมีเรื่องของขโมยขโจรอะไรต่างๆนะคะนะทางที่ดีก็อย่าพกของมีค่าออกไปข้างนอกเพื่อเซฟความปลอดภัยของตัวเราด้วย ด้านสุขภาพนะคะก็ระมัดระวังเรื่องของกระดูกลำไส้นะหรือเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารทางเดินหายใจนะโรคภูมิแพ้ต่างๆหรือใครที่มีโรคประจำตัวนะก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้ดีแม้ว่าจะมีอาการทุเลาแล้วนะหายดีแล้วก็อย่าชะล่าใจนะมันมันหายได้มันก็สามารถกลับมาเป็นได้นะสิ่งสำคัญก็คือพยายามดูแลสุขภาพของเราให้ดีด้วยนะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้อะไรที่ไพ่เตือนก็อยากจะให้ระมัดระวังตัวไว้บ้างหรือถ้าเป็นเรื่องดีๆก็เก็บไว้นะเป็นกำลังใจจะได้มีแรงฮึดสู้นะคะในการที่จะ จัดการปัญหาต่างๆแล้วก็มีแรงที่จะใช้ชีวิตต่อไปในวันข้างหน้าขอให้มีสติในทุกๆการกระทำสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะกดติดตามช่อง Kanda Payakorn กันด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ